สวัสดีค่ะน้องอามชุติมาค่ะชุติมาโสดาภักดิ์ รองอันดับ 5 ใช่ไหมคะ Miss Grand Thailand 2025 ค่ะ ก็วันนี้ก็คือจะมี feel แบบ after party นะคะ แบบว่า feel วันสุดท้าย หลังจากการประกวดเมื่อวานนี้นะคะ ก็แบบมาเป็น feel ที่ joy ๆกันกินข้าว สังสรรค์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบคือเราอ่ะอยู่ด้วยกันมาทั้งหมดเดือนกว่า แล้วมีความผูกพันใช่ตอนนี้ก็คือจะสนิทกันมากแล้วพอสนิทกันปุ๊บจะไม่ได้เจอกันแล้ว ก็เลยต้องมาแบบ joy ๆนิดนึงในวันนี้ค่ะ แล้วก็แบบสนุกมากๆ ในกองก็คือบรรยากาศดีมากๆเลย คือพี่ๆดูแลดีมากๆค่ะ ไม่ว่าเราจะ ขาดเหลืออะไรหรือว่า เราจะมีปัญหาอะไรก็คือแบบดูแลดีมากๆ อยู่ในความดูแลของพี่ๆตลอดเวลา ซึ่งน้องๆ ปีนี้ก็พูดเลยว่า <laughs> ดื้อมาก อย่างเช่นหนูเป็นคนเรียบร้อย พอเจอ <laughs> หนูเป็นคนเรียบร้อยพอเจอเพื่อนๆเพื่อนๆก็แบบดื้ออะทำไมไม่เรียบร้อยเหมือนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ เราก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่ง เราได้เป็นหนึ่งในทีม เพราะว่าเราแบบเรามาในวันเนี้ยเห็นพี่เอมเอยเห็นพี่กดชเบล เห็นพี่มิเชลเราชอบเขาอยู่แล้ว เขาเป็นคนดังอยู่แล้ว ก็ดีใจ
มีสิ่งไหนที่เราประทับใจแบบ
ประทับใจประทับใจ
ในเรื่องราวที่แบบ
ในเรื่องราวที่น้องอาประทับใจเลยก็คือความสามัคคีกันค่ะ ทุกคนมีสติดีมากในวันที่มีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือตั้งสติ พี่ทีมงานคือ ให้เด็กลงก่อน ไล่เด็กลงก่อนต้อนเด็กลงก่อนแบบ ทุกคนตั้งสตินะ แล้วก็ให้เด็กลงก่อน คือในความที่แบบ มันต้องเอาชีวิตอะบางคนอาจจะไม่คิดก็ได้ว่า คือฉันต้องยังไงแล้วยังไงต่อ ก็ต้องลงไปก่อนใช่ไหมคะแต่ทีมงานเราพี่เลี้ยงในกองก็คือ เด็กๆลงไปลูกแม้กระทั่งคุณครูที่สอน คุณครูสอนเต้น เด็กๆลงไปลูกข้าวของไม่ต้องเอาเอาแต่สำคัญลงไปลงไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็พอวันนั้นใช่ไหมคะมันเป็นวันที่ก่อนจะ final 1วันเขาเรียกว่าคืนหมาหอน แล้วเราก็ต้องซ้อมคือฉากเอยไฟเอยมันกำลังเขาเรียกว่ามันกำลังจะดีอะแต่ว่ามันยังไม่100%เราก็ต้องมาเซตมันนั่นนู่นนี่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บ อ่ะมันต้องมาเซตใหม่ สปิริตยังไง พอหลังจากนั้น ตั้งแต่ช่วงบ่าย 2จนถึง6 โมงเย็น1 ทุ่ม1 ทุ่มมาซ้อมต่อ ทั้งที่เราอยู่ตรงนั้นและเหตุการณ์ตอนนั้นก็ยังแบบ เร็วเร็วมากเร็วมากๆ แล้วก็สามารถทำงานต่อได้ เพราะว่าเรามีกำลังใจดีมากๆจาก
แล้วนาทีนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันอีกวันก็
พี่ๆค่ะ
final แล้วเนี่ย
ก็รู้สึกว่า เวลามันไม่เคยรอใครคือถ้าเราไม่ final แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อีกล่ะอะไรอย่างเงี้ย ในความที่บางทีบางความคิดนะคะในแง่ของความคิดบางคนอาจจะคิดว่า มันไม่ไหวอะเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเลื่อนไปก่อนเลื่อน final คือจิตใจเรามันไม่ได้ แต่สำหรับหนูหนูคิดว่า final เลย เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรใช่ไหมคะเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วมีอะไรที่ทำให้เราอุ่นใจอะนะณสถานการณ์แบบนั้น
มันจะ ทำอะไรให้เราอุ่นใจคือเราเห็นทุกคนทำงานต่อกันอย่างปกติ โดยไม่มีความกังวลหรือเครียดอะไรให้เราเห็น ซึ่งนั่นก็แปลว่า ทุกคนมีสปิริตมากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องแสดงความมืออาชีพเหมือนกัน เพราะเราก็เป็นคนที่ทำงาน ถ้าพี่ทำได้หนูก็ทำได้ ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่า มันก็จะมีความกลัวในความที่มันเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมคะ อย่างเมื่อวานนี้ตอนลงบันไดน้องอามก็กลัวมันเหมือนมันแวบเข้ามาในหัวว่ามันไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็กลัวไปเลยตั้งแต่ตอนกลางวันจนถึงกลางคืนจนถึงเดินจริง ก็รู้ร้องไห้อะตอนกลางวันคือร้องตอนซ้อมเดิน ครูจะให้ขึ้นมาซ้อมกันแบบแต่ละเซตแต่ละเซต คือวนกันนะคะได้ขึ้นมาทุกคน แล้วหนูขึ้นไปแล้วหนูเดินลงไปไม่ได้ หนูเดินไม่ได้เลยหนูกลัวมาก
อ๋อ
มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ มันแบบ
อ๋อ
คือตรงบันไดอ่ะมันจะเป็นโซ่ลงมาใช่ไหมคะพอน้องห้อยลงมาจากข้างบน มันก็จะมีโคลงเคงอะไรเงี้ย ซึ่งมันปุ๊บเหตุการณ์มันเพิ่งหมาดๆเราอะตอนเกิดเหตุการณ์จริงอะไม่ได้กลัว แต่พอมาอยู่บนเวทีปุ๊บทำไม มันมุกออกไม่ได้สักทีหนูแบบร้องไห้พี่ๆก็เข้ามาปลอบ พี่ๆทุกคนเลยทั้งทีมงานไฟทีมงานเวทีทุกอย่าง ไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงทุกคนให้กำลังใจหนูหมดว่าเออหนูแบบ เก่งมากคือมันมาตรฐานดีมากๆแหละมันปลอดภัยมากๆแต่ด้วยความที่เราอะเรากลัวมันกลัวไปแล้วอะค่ะเราก็ มาทำความ มาตั้งสติกับตัวเองว่ามันความกลัวมันมีกันได้ทุกคน ซึ่งกลัวแล้วทำยังไงกลัวแล้วไปต่อได้ไหม
แล้วให้คำ
นั่นแหละคือ
จำกัดความของ การประกวดครั้งนี้ในแง่ของมิตรภาพ
มิตรภาพใช่ไหมคะกับจำกัดความใช่ไหมคะสำหรับหนูหนูคิดว่า มิตรภาพก็สำคัญ มิตรภาพสำคัญแต่ว่ากว่าจะมิตรภาพอ่ะคือมันก็มีการแข่งขันด้วย ซึ่งถ้าเราแข่งขันด้วย แต่ถ้าเราอยากให้โชว์มันดี เราต้องสามัคคีกัน ซึ่งมิตรภาพสำคัญมากๆกับการประกวดค่ะ แล้วจะทำให้เรารู้จัก เข้าหาคน แล้วก็รู้จักทำให้เหตุการณ์มันคลี่คลายได้ คือถ้าเราไม่มีความมิตรภาพเลย เราก็จะเหมือนตัวคนเดียวมันก็จะกดดันไปหมดทุกอย่างเลย
แล้วเราสนิทกับใครที่สุดใน
ซึ่ งความมิตรภาพนี้ทำให้หนู enjoy มากๆกับเพื่อน หนูสนิทกับเพื่อนทุกคนถึงแม้ว่าเพื่อนจะไม่สนิทกับเรา ใช่ค่ะ หนูรู้จักเพื่อนทุกคนแล้วก็สนิทมาก แต่ว่าเพื่อนบอกว่า เราไม่เคยเล่นด้วยกันเลย แล้วก็ไม่เคยอยู่กลุ่มเดียวกันเลยถ้าสนิทกันตอนไหนแต่หนูสนิทกับเพื่อนค่ะ
โอเคขอบคุณ
<chuckles>